เฮ้ย ตื่นเช้ามาก็ทำงานบ้าน โอ้ยจะทำตอนเย็นก็ไม่ไหว กลับจากทำงานมันก็เหนื่อยละ อยากจะนอนพักผ่อน เอาใช้เวลาก่อนจะไปทำงานนี่แหละ มีลูกก็อาศัยไม่ได้เลย ใช้นิดใช้หน่อยมันก็ขึ้นเสียง ก็โมโหใส่ โอ้ย ให้ไปเรียนก็ไม่รู้ จะตั้งใจเรียนหรือเปล่า โอ้ยเด็กสมัยนี้เลี้ยงยากจริงๆเลย เงินทองก็หายาก ค่าน้ำค่าไฟค่าครองชีพก็แพง โอ้ต้องดิ้นรนกันไป เราเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวก็อย่างนี้แหละ นี่ก็ไม่รู้ตื่นยังเนี่ย เอกเอ้ยเอก เอกลูก ตื่นยังลูก เดี๋ยวสายไปโรงเรียนนะ
โอ้ย เรียกอะไรนักหนาเนี่ยแม่แหกปากแต่เช้าเลยเนี่ย ว่าผมก็รู้หน้าที่ผมน่ะนะ พูดอยู่ได้บ่นอยู่ได้นั่นแหละ แม่ขอเงิน5,000ผมจะเอาไปซื้อโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ย
อะไรลูก ตั้ง5,000เลยเหรอ แม่ไม่มีเงินนะ เงินที่แม่มีเนี่ย ก็เก็บไว้จ่ายค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำค่าไฟ แล้วค่ากินทั้งเดือนอีกค่ะ แล้วแม่จะต้องไปหาหมอด้วย อันเนี้ย แกก็เพิ่งเอาไปไม่ใช่เหรอตังอ่ะทำไมใช้เงินเยอะจังช่วงนี้ ฮะ ไม่รู้เรียนอะไรนักเนี่ย
สรุปแม่จะให้ผมไหมล่ะฮะ แม่ไม่ให้เนี่ยผมไม่ลงไม่เรียนมันก็ได้นะ แค่นี้ผมไม่เรียนมาแล้ว ขอแค่นี้ก็ไม่ได้
โอ้ลูกใจเย็นๆลูกๆโอ้ยอ่ะแม่ให้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวแม่ไปหายืมเอาใหม่ก็ได้นะลูกนะ ลูกใจเย็นๆนะอ่ะลูกเรียนเลยลูก เฮ้ยเพื่อลูกแม่ทำได้ลูกลูกเอาเงินนี่ไปนะลูกนะ แต่ลูกใช้จ่ายประหยัดเลยนะลูกนะ แม่ไม่มีเงินให้แล้วนะลูกอ่ะเอาลูกอ่ะ ลูกตั้งใจเรียนนะลูกนะ แม่ยอมทุกอย่างแหละขอให้ลูกได้เรียนสูงๆนะลูกนะ นะลูกอย่าเกเรนะลูกอ่ะลูกอ่ะเอาเงินนี้ไปนะ ซื้อโปรแกรมคอมพิวเตอร์
ก็แค่นี้แหละแม่ แม่ ผมไปเรียนก่อนนะ แค่นี้แหละ สวัสดีครับแม่เดี๋ยวเจอกันตอนเย็น
จะลูกตั้งใจเรียนนะลูกนะ อย่าเกเรละลูก เฮ้ย เป็นแม่คนก็อย่างนี้แหละ เฮ้ย เพื่ออนาคตของลูกเนาะเราก็ต้องยอม เอ้ย โอ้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 เป็นไร โอ้ยเวียนหัว เวียนหัว
ไอ้ป๊อกเพื่อนรอนานไหมเพื่อน นี่เห็นไหมนี่ข้าได้ตังค์มาเพียบไม่ผิดหวัง
ว้าวเฮ้ยแกไปทำไงมาได้วะเงินเยอะเลยนะ
เฮ้ยข้าก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกข้าแค่บอกแม่ว่าข้าจะไปซื้อโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ถ้าแม่ไม่ให้นะข้าก็จะไม่เรียนมันไงแม่ก็รีบควักตังค์ให้ข้าเลยโว้ย หาเงินง่ายไหมล่ะ <laughs> วันนี้เต็มที่เลยนะเพื่อน ข้าเลี้ยงเต็มที่เลย
บ้าไอเอกนี่แกนี่มันสุดยอดจริงๆวะ เดี๋ยววันหลังเนี่ยข้าจะใช้วิธีแกบ้างไปเหล่าแม่ข้าบ้าง
เราไปเต็มที่เลยนะ ไป กินเต็มที่เลย
ไปเพื่อนนี่จะเสียเวลากันเลยปะรีบไปเถอะเปรี้ยวปากแล้วว้าย
ปักเต็มที่เลยนะเว้ยเพื่อนไม่ต้องเกรงใจวันนี้ข้ารวย วันนี้ นอกจากจะมากินเหล้าเนี่ยมีของเด็ดด้วยนะของดีด้วย อ่ะยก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 อ่ะยก
ของดีอะไรเขาเองวะ พูดมาข้าก็อยากล้อมเลยวะ โอ๊ย บาดคอ น่าลองไงเนี่ยนะไหนของดีของเด็ดเอง
เฮ้ยใจเย็นสิวะ วันนี้ได้ลองแน่นอน <laughs> กำลังฮิตกันเลยนะเว้ย
เฮ้ย ลุงข้างบ้านบอกว่าไอ้เอกมันโดดเรียน มาหากินเหล้ากับเพื่อนอยู่แถวนี้จริงหรือเปล่านะ เอ๊ะนูนมองแต่ไกลใช่ไอ้เอกหรือเปล่าวะนะ นั่งอยู่นะ ฮะ คลับคล้ายคลับคาคุ้นๆอยู่เหมือนกันนะ เฮ้ยต้องเข้าไปดูแล้ว ใช่ลูกเราหรือเปล่า ขออย่าให้เป็นลูกเราเลย
ของนี่หายากนะเว้ย โอ้ยมันก็แพงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนี่มาฉันจะบอกวิธีการ ลิ้มลองนะว่ามันสุดยอดขนาดไหนทำแบบนี้นะเว้ย แบบนี้แบบนี้ โอ้ย โอ้ยมันสุดยอดจริงๆเลยนี่ มันสุดยอดอ่ะแกต้องลองนะบอกไม่ถูกอ่ะ
ไหนมันขนาดนั้นเลยเหรอวะไหนดูสิ ข้าลองหน่อยสิวะ มันจะสุดยอดจริงหรือเปล่าอย่างที่แกโม้หรือเปล่าวะ ข้าก็เพิ่งเคยครั้งแรกนะเว้ยนี่เขาทำแบบนี้เหรอวะเฮ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยมันถึงใจจริงๆเลยวะโอ้ย เฮ้ยเอ๊ะแม่แกมาเว้ย
ว้ายตายแล้วซวยแล้วเว้ยเฮ้ยแกนั่งเฉยๆนะเว้ยแกไม่ต้องพูดเดี๋ยวฉันเคลียร์เอง นั่งอยู่เฉยๆนะแก แม่มาทำไมเนี่ยฮะ
โอ้ยสวยแล้วหุ้ยข่าวนี้ไม่น่าเลยกู
เอ๊ะนี่เอกจริงๆเลยลูกในลูกบอกไปโรงเรียนไงลูก ในเงินที่แม่ให้ลูกอะ ในลูกบอกไปซื้อโปรแกรมคอมพิวเตอร์ไง นี่ลูกมาเลี้ยงเหล้าเพื่อนเหรอ มาเสพยาด้วยโอ้ยลูกทำไมลูกเป็นแบบนี้ ลูกคบเพื่อนไม่ดี
แม่ ผมก็แค่มาสังสรรค์กับเพื่อนเท่านั้นแหละ แม่มาบ่นอะไรนักหนาเนี่ยแม่กลับไปเลยผมอายเพื่อนนะแม่มาบ่นอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย
ลูกยังเด็กอยู่นะลูกกินเหล้าเสพยาอย่างเงี้ยถ้าเกิดตำรวจจับขึ้นมาลูกก็ติดคุกนะลูกเอาเงินที่แม่หามาเหน็ดเหนื่อยเนี่ย แม่ต้องสั่งสอนลูกนะ
แม่ผมเจ็บนะตีผมทำไมเนี่ยแม่ตีผมต่อหน้าเพื่อนไม่ไว้หน้าผมเลยผมเกลียดแม่ผมไม่รักแม่แล้วผมไม่อยู่กับแม่ผมจะไปอยู่กับเพื่อนเลยไปเลยไปผมไม่รักแม่แล้ว
อ๋อลูกโอ้ยดู ลูกอย่าไปลูก
ผมเกลียดแม่ผมเกลียดแม่
นี่เอกแกเขามาอยู่บ้านฉันนานแล้วนะงานการก็ไม่ทำกินกินแล้วก็นอนอย่างเงี้ยใครจะเลี้ยงแกไหววะ แกออกจากบ้านฉันไปเลยนะ ฉันไม่เอาแกนะตัดขาดไปเลยไม่ต้องมาเป็นเพื่อนกันไปเลยแกจะไปไหนก็ไป
เฮ้ยไอ้ป้อง แกเป็นอย่างนี้เลยวะเนี่ย แต่ก่อนน่ะ ข้าเลี้ยงแกตลอดเลย แกไม่มีเงินข้าก็เอาเงินให้แกพาไปเลี้ยงพาไปกินเหล้าพาไปอะไร แต่ดูสิเนี่ยตอนเนี้ย ข้าหมดตัวไม่มีอะไรแกก็ไล่ข้าเหมือนหมูเหมือนหมา จำไว้นะแกจำไว้นะ <laughs> แกไอ้ป้อง ไอ้เพื่อนเลวเพื่อนทรยศ ขอก็ได้วะเฮ้ย
รีบไถหัวไปเลยไปไหนก็ไปเรื่องของแกไม่ต้องให้เหยียบที่นี่อีก ไป
จะไปที่ไหนได้ล่ะ ก็ต้องกลับไปหาแม่ ในโลกนี้ไม่มีใครรักเราจริงเท่าแม่แล้ว เราไม่น่าทำผิดกับแม่เลยแม่จะไปหาแล้วนะแม่ แม่แม่อยู่ไหมแม่ครับแม่ เอกกลับมาแล้วครับ เอ๊ะทำไมบ้านมันเงียบๆจังเนี่ย ไม่มีใครอยู่ข้างในเลยเหรอเนี่ยแต่บ้านเปิดไว้นะ แม่แม่ครับแม่ แม่ แม่อยู่ไหมเอกกลับมาแล้ว แม่ครับฮะ ลุงลุง ลุงเห็นแม่ผมไหมครับ
เฮ้ยไอ้เอกแกไม่รู้หรือไงว่าเนี่ยยายจันเนี่ยนะเขาล้มป่วย ตั้งแต่แกออกจากบ้านไปนะเขาออกตามหาแกตามตลาดตามอะไรไม่เจอ แล้วแกก็ป่วยเป็นโรคประจำตัวโรคเบาหวานความดัน โอ้ยตอนนี้แกตายได้เดือนหนึ่งแล้ว ไม่มีใครอยู่หรอกบ้านนี้เนี่ย น่าสงสารแกจริงๆเลย
แม่ แม่จากเด็กไปแล้วเหรอเนี่ย แม่คะ แม่ขอโทษ แม่กลับมาแล้ว แม่คะ แม่ขอโทษ แม่ ยกโทษให้เอกด้วยนะคะ